สวัสดีทุกท่าน
ท่านจะโดนที่ป้านรถคนไปร่วมตัวที่รถ
ตอนนี้ก็ทีมช่างน้ำประปา ต่อน้ำประปาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นคือสิได้อาบน้ำเลยบัดนี้เด้ <laughs> มีน้ำประปาแล้ว พี่น้องเอ้ย เออมีน้ำประปาเป็นของตัวเองแล้ว คือสิได้อาบน้ำแล้วบัดนี้
นี่แหละ
มิเตอร์น้ำมาแล้ว ทีนี้มีน้ำผสมปูนแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ลูก เอออ่ะจอดรถ เตียไหนเดี๋ยวเตียนั่นอะไรจ๊ะ
อืม เรียบร้อย พร้อมเปิด โอ้เปิดเลยบ่
โอ้ยเดี๋ยวก้าวเซ็ตเลย
<laughs> กาวยังตันเช็ดโต ทากาวไม่เลย
ดีนะ ใช่แล้วท่อน้ำไทยเนาะ
ท่อน้ำไทยใครอยู่หรอก เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีน้ำใส่น้ำเขาแล้ว ที่ล้างมือก็ยากได้เดี๋ยวนี้ บัดทีนี้ข้าเจ้าก็คือสิได้ซักผ้าซักผ่อนเลยนะพี่น้องเอ้ย ปกติเพิ่นสิไปซักผ้าอยู่ในห้วยพุ่นละ แล้วก็อาบน้ำอยู่ห้วย เออเป็นบ้านหลังแรกที่อยู่ติดกับแท่งน้ำประปาแต่ไม่มีน้ำใช้ นะโอ้บ่บ่แม่นเฮือนเนาะเป็นกระต๊อบเนาะ อืมโอ้เปิดแล้วบ่ เปิดแล้วทุกท่านเลย
คือฮัลโหลก็เล่นอะไร
บินล่า ไม่ซ้ำไม่ซ่องเนี่ยไม่ซ้ำ
ไปสามที่
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำแปดนาทีรุ่นเล็กไปจะหน่อยนะ
ค่าใช้จ่ายสามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยแปดสิบห้า
สามร้อยแปดสิบห้าโอนได้อยู่บ่ส่งหมายเลขบัญชีมา
ได้ได้ ได้
ในนั้นเด้อ
โอเคครับ
เงินสดเบิดแล้ว เดี๋ยวโอนเอา
เอาเปื่อ อ้าวดอกราวเอิดมาดู เดี๋ยวนะครับ ตาเบอร์งัวเบอร์ อืม
เออยังน้อยก่อน กาวยังไม่เซ็ตตัว ประมาณสองสามนาทีอยู่ เออเปิดแล้ว โอ้ แจ๋ว มีน้ำใส่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาวันนี้ แจ๋ว มีน้ำล้างมือแล้ววันนี้
เรียบร้อยบาด
เออ เรียบร้อย
ได้เด้อเสียบาทบุญบาโตเจิงมันโตแล้ว
ครับผม
กูเหรอ
เออฮิอาทมกระเตกโรดีขี้กะ เออ เอาขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ขอบคุณครับ เออส่งหมายเลขบัญชีมาเด้อ สามร้อยเท่าไรก็ลืมแล้ว เขียนมาน้ำราคานะเดี๋ยวลืม
เหมาะกี่เด้อ นับได้เลย
เรียบร้อยทุกท่านติดน้ำติดมิเตอร์ ต้องระวังอย่างเดียววันนี้งัวควายเพิ่นสิมาเตะเอาช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราถมดินถมอะไรมันคือคือสิ บ่เป็นหยังแล้วล่ะ เออ อ่ะขอบคุณครับผม อ่ะน้ำมีแล้วพี่น้องเอ้ย เออ มาเจ๊เจ๊มา เจลี่มา มามาเปิดน้ำเป็นพิธีมึงดูนี่ เออ เออมาเปิดริบบิ้นตัดริบบิ้นมึงดูนี่ เออเดี๋ยวให้ โอ้ยปานอันคนใส่ทานเนาะย่างแบบปานหุ่นยนต์ เพิ่นบ่มีแห้งพี่น้องเอ้ยขาดสารอาหารหนัก เฮ้ย โอ้เปิดได้อยู่เนาะ อ้าวแจ๋ว คักอยู่บ่ มีมีน้ำอันนี้นี่ต่อให้ก๊อกหนึ่งก่อนเพราะว่ายังไม่ทันได้เฮ็ดห้องน้ำบ่ได้เฮ็ดหยังเป็นที่เป็นทางอยู่ เดี๋ยวจะต่อก๊อกน้ำเนี่ยให้ ในครัวคนละหนึ่งก๊อก ในห้องน้ำหนึ่งก๊อก แล้วก็เอาอาจสีต่อก๊อกเอาไว้หดสวนฟังพุ่นของเจ้าฟังพี่ของเขา คนละฟังคนละก๊อกเอาไว้เฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง เนาะ เออ
ขอบคุณตรงนี้นะเนี่ย
อ่ะบัดที่นี่ ดีใจบ่ น้ำมันนี่ใส่น้ำกัน อาบน้ำอยู่นี่เอาโอ่งเอาหยังมาไว้นี่วันนี้เฮาเฮากิ้งโอ่งเพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยบ่ต้องกินเด้อน้ำนั่นนะน้ำดื่มอยู่นั่นนะบ่ต้องกินเอาน้ำที่ซื้อให้นะกินเพราะว่าน้ำมันบ่ค่อยสะอาดน้ำฝนนะลูกยุงลายยุงหยังเต็มเลยมันกินแล้วก็เห็นบ่นี่มีแต่กระดูกนี่มันขาดสารอาหารมันจักอีหยังเป็นอีหยังเออบัดที่นี่อาบน้ำอยู่นี่เอออาบน้ำใส่โอ่งเอาโอ่งเฮากิ้งโอ่งนั่นมาแล้วก็วางไว้นี่ก่อนแล้วก็อาบเลยแก้ผ้าอาบเลยตอนแรกนี่
<laughs>
เนาะเออแก้ผ้าอาบโชว์เลยฮะโชว์เลยบ่บ่โชว์เนาะเอ้ยเอาขอบคุณเพิ่นเนี่ยขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเนี่ย
ขอบคุณอะไรค่ะ
เออขอบขอบคุณมากค่ะเอาเอาเว้านำ
ขอบคุณมากค่ะ
เออที่เมตตา
ที่เมตตา
ทำให้ฉันมีห้องอ่ามีน้ำในวันนี้
ทำให้ฉันมีน้ำวันนี้ให้ใช้จ้ะ
อ่าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขมีความสุขความเจริญ
โอ้ยเดี๋ยวต้องพา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต้องพาฮัดเบากันนะพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ไปเก็บอันนี้อ่ะเอาไปเก็บไว้มองนั้นมองเก้านะสอดเข้าไปใต้สังกะสีนะอืมมีน้ำเดี๋ยวเฮากิ้งโอ่งมาเด้อจังน้อยนะอันอันนี้นี่เบิ้งจับเจือเด้องัวควายมันเตะแตกเด้ยานมันงัวควายมาพาดใช่นะเฮายังบ่ทันถมที่บ่ยังเห็นหยังเออเดี๋ยวเอากบเอาดินนี่กบกบไว้จังน้อยอ่ะโอเคครับทุกท่านเบื้องต้นนะมีน้ำใช้แล้วนะฮะมิเตอร์น้ำติดตั้งแล้วเรียบร้อยพร้อมวาล์วปิดเปิดนะฮะเออทีนี้ก็ชีวิตความเป็นอยู่เพิ่นก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเออเอาฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ